เดี๋ยวมาเทสเครื่องให้ดูกันนะครับ วันนี้ประกอบเสร็จหนึ่งเครื่องนะครับ 2 แอมป์ กล่องเหล็กนะครับ ข้างในประมาณนี้นะ เรามาเทสหลอด 100 วัตต์ดูก่อนนะครับ ไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ 500 วัตต์ ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมทำไฟไม่แรงนะครับ ทำแค่นิ่มๆนะครับ ไฟกลางๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ